โรงเรียนสาธิตปะที่เรียนภาษาอังกฤษ ตอนประถมถึงมัธยมไปแล้วยังก็ยังเรียนอยู่ Sooner the better ครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตครับขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขอทางหน่อยนะครับ
ฝากให้ให้ใครคิดเงิน ครับ
ขออนุญาตนะครับ
สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะคน
อะไรคือบุ๊กบัฟเฟ่
ค่อนข้างเยอะนะคะ รบกวนระมัดระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ใครมีกระเป๋านะคะ ก็เอามาไว้ด้านหน้านะคะกอดไว้เลยนะคะ ระวังระมัดระวังทรัพย์สินของทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะคะโปรดระมัดระวังทรัพย์สินของทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตขอทางก่อนนะ ขออนุญาตขอทางก่อนนะ
มากลับเข้ารูเดิม
ขออนุญาตขอทางก่อนนะคะ
เดี๋ยวขอรบกวนทางเดิน
รบกวนขอทางเดินหน่อยนะครับ
โอเคครับ
ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยครับ
ทางหน่อยนะครับขออนุญาต
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
เพิ่งดันอย่าเพิ่งเบียดมานะคะ
ขอทางครับขอทางครับผม ได้ถ่ายรูปไหมครับขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อย
ด้านนี้เลยครับ
สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่โซน book บุฟเฟ่ของเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามี special guest นะครับแขกพิเศษของเราสำหรับโซน book บุฟเฟ่วันนี้นะคะ เดี๋ยวอธิบายกฎคร่าวๆของโซน book บุฟเฟ่ของเรานะคะ เราจะมีถุงให้นะคะอ่ะถุงนี้นะคะ โดยถุงในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทใส่หนังสือในโซนบุฟเฟ่ของเราได้ไม่อั้นเลยอ่าสามารถหยิบได้ ใช่ค่ะกฎคร่าวๆมีอะไรบ้างคะพี่แมน
เฮ้ยมันไม่เล็กไปเหรอเนี่ย
ยัดได้ค่ะ
ยัดได้
ทำได้เต็มที่ใช่เลยค่ะเต็มที่
พับหนังสือก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนังสืออะไรก็ได้ในโซนนี้เลย
แล้วถ้าเกิดมันนูนขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ห้ามห้ามเห็นอย่างอื่นเลย
ห้ามห้ามเกินขอบปากกระเป๋าขึ้นมาเลยแล้วก็
งั้นเอาพับหนังสือเอาเป็นม้วนๆ
ทำได้ยังไงก็ได้ค่ะให้สามารถอยู่ในกระเป๋าเป็น strategy ของคุณทิมได้เลยค่ะ
แล้วมีเวลาจำกัดไหม
มีเวลาจำกัดค่ะสิบห้า
กี่นาที
นาทีค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
สิบห้านาทีค่ะ
ซ้ายขวา
อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะอ่า ตอนนี้นะคะก็
ดูนะคะว่าพี่ทิมจะเลือกเล่มไหน
เดี๋ยวเราจับเวลานะคะ
สิบห้านาทีค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ ย้ำกฎคร่าวๆนะคะสำหรับโซนบุฟเฟ่ของเราเนาะถุงบุฟเฟ่นะคะห้ามเกิดการชำรุดหรือว่าฉีกขาดเนาะแล้วก็หนังสือที่ใส่ไปนะคะห้าม
ถุงห้ามชำรุดห้ามฉีกขาดนะคะ
ล้นเกินขอบปากกระเป๋าขึ้นมานะคะ
เวลาเหลือเท่าไหร่แล้วคะ
ห้านาทีใช่ไหมพี่สิบห้าเมื่อกี้ใช่ไหม
ห้านาทีค่ะ ทีมต้องเลือกแล้วค่ะด้านหลังก็มีนะคะ
มันต้องค่อยๆอย่างนี้
ค่อยๆค่อยๆ
ใช่ป่ะพี่
ได้ค่ะ
ใช่ ไม่ได้เลงไว้
พี่พี่อยากพี่นินจาอยากได้เล่มไหนบ้างเดี๋ยวเรามาแบ่งกันจากร้อยเก้าเก้าเหลือเล่มละ
สามารถหยิบได้เลยตาม strategy เลยใครใครเป็นวิธีไหนสามารถหยิบ
ชอบสืบสวนสอบสวนคุณทิม
เหรอ
ใส่ถุงบุฟเฟ่ของเราได้เลยนะ
แล้วอันไหนพี่ชี้
พวกอาคาธาอะไรพวกนี้
คะ
เหรอพี่ชอบอวตารเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นการ์ตูนก็เป็นพวก อ่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคุณพิธา
โคนันโคนัน
คนนั้นเหรอน่าจะยากอยู่
ของเราจะหยิบได้กี่เล่มนะคะในหนึ่งถุงบุฟเฟ่ของเรานะคะ
ถ้าหาเจอนะ
มีเล่มหนึ่งอยากชี้ให้ดูแต่ไม่ชี้ดีกว่า
<laughs> อย่าอย่าชี้มั่วๆนะ
เออเออเออมีอยากเล่มนึงอยากชี้ให้ดูแต่ไม่ชี้ดีกว่า
เอ้ยเอ้ยไปไหว้พระกันที่ฮ่องกงเนี่ย
<laughs> เวลากี่นาทีแล้วคะ
เหลือเฟือ เราเอาคุณภาพไม่เอาปริมาณ
อ่าคุณภาพแมวปริมาณ
หนังสือก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
มีทั้ง How to อ่านหนังสือฮิวใจนะคะ รวมถึงนวนิยาย แล้วก็หนังสือท่องเที่ยวนะคะมีหลากหลายเลยนะคะ
อันนี้ไหม